สวัสดีค่ะ ไป วันนี้ yay kung จะพาไปรอรับพัสดุ ยายกุ้งสั่งพัสดุมาค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปค่ะ เดินไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวยายพาเดินไป
เจ้าสิมาสั่งข่อยปั๊มให้เจ้าไหน ข่อยรักษาการเด้ ข่อยวางชื่อเลยแล้ว เออ นี่
เดินไปค่ะ ไปแล้ว
129 ครับ
ค่ะ เซ็นเอาเลยได้ไหม
ครับ
นี่ค่ะ เรามาดูนะคะ yay kung ได้รับพัสดุอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ค่ะ มาดูกันค่ะ ว่า yay kung ได้รับพัสดุอะไรมา มาแกะพร้อมกันเลย แกะพร้อมกันเลย จิ้ม ดูซิว่าได้อะไร ใครส่งอะไร เงี้ยว แป๊ว โอ้ย แกะยากเลย <laughs> ได้แล้วค่ะ เป็นผักกรอบค่ะ ผักกรอบ นี่ เดี๋ยวเราจะชิมกัน ชิมผักกรอบกันนะคะ ชิมดูค่ะ ผักกรอบกำลังฮิตเลย กำลังฮิตเลยค่ะ ได้แล้ว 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 เดี๋ยวมากินกันค่ะ มากินกัน มากิน ลองชิมกันค่ะ มาดูซิว่ามีอะไรบ้างเนาะ ผักกรอบ เดี๋ยวยายแกะก่อน แกะชิมกันดูนะ เขากำลังฮิตกันเลยค่ะ ยายสั่งมา มีอะไรบ้างอ่ะ จิวชิวชิวซิ มีแครอท แครอท แครอทกรอบ อร่อยอ่ะ อร่อย อร่อยอยู่ กรอบดี ก็มีกล้วย <laughs> กล้วยกรอบ กล้วยกรอบ แล้วก็ มันม่วงค่ะ มันม่วง กรอบดีค่ะ เหมาะ เหมาะก็จะเป็นของกิน ของกินเล่น แทนขนมอะ หอมมากค่ะ หอมมาก กำลังฮิตเลย นี่น่าจะเป็นมันฝรั่ง ใช่ค่ะ มันฝรั่ง ดูสิ อันนี้คือกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบค่ะ กระเจี๊ยบ อร่อยค่ะ อร่อย นะ มีมัน มีกระเจี๊ยบ เดี๋ยวนะ มีอะไรอีก อันนี้ นี่น่าจะเป็นกีวีค่ะ อร่อย อันนี้ ขนุน น่าจะเป็นขนุน เหมาะมากนะคะ พูดถึงว่าเหมาะ เหมาะที่จะสั่งมาให้เด็กน้อยกิน รสชาติไม่เหม็นเขียวเลยนะคะ ไม่เหม็นเขียวแล้วก็ไม่อมน้ำมัน กรอบ อร่อย เหมือนกับขนมขบเคี้ยวทั่วไป ไม่ได้ผสมน้ำตาล ไม่ได้ผสมเกลือ น่าจะไม่ได้ผสมเกลือด้วยค่ะ เป็นรสธรรมชาติของพืชผักเนาะ แซ่บค่ะ แซ่บ การันตีว่าอันนี้ ถือว่าแซ่บค่ะ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้เนาะ เป็นผักกรอบ ผักกรอบนะคะ สั่งมาค่ะ yay kung สั่งมาสองถุงค่ะ สั่งมาสองถุงผักกรอบ เอาไว้จะกินเป็นขนมขบเคี้ยวแทนขนมกรุบๆ กรอบ แทนขนมกรุบๆ กรอบๆ อะค่ะ เนาะ แกะตะนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละ มื้อนี้ yay kung ได้รับพัสดุ นี่ละค่ะ เป็นผักกรอบเนาะ กินให้ดูแล้ว อร่อยค่ะ อร่อย คลิปนี้ yay kung ก็ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ yay kung นำแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คลิปนี้ yay kung ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ